อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงหลืบชั้น2ตรงหัวมุม เรามากินชานมไข่มุกร้านแรกของโลกนะคะ นี่นะคะเมนูนะคะ พอมาถึงเขาก็จะให้เรามานั่งที่โต๊ะนะคะ เราก็มาเปิดดูเมนูนี่ เราก็สั่งตามนี้นะคะ เราก็ต้องเอาแล้วเราก็ต้องเอานี่ มาจ่ายเงินตรงนี้ เราถึงจะได้ของกินนะคะ พอเราจ่ายเงินเสร็จแล้วเขาก็จะให้หมายเลขโต๊ะมาแบบนี้นะคะ เราก็กลับมานั่งรอที่โต๊ะค่ะ แล้วเขาก็จะเอามาให้เรานะคะ
这个好是你的吧？我没有，我点中了。
อันนี้คือชานมไข่มุก แบบร้อนนะคะ
那你的中还没来对不对？
มุกอยู่ตรงนี้
750
มีความหอมละมุน
มีความหนัว
1731加117。
ชาหอมละมุนนมเนาะ อร่อย มุกนุ่ม อันนี้เป็นชานมไข่มุกแบบเย็นนะคะ มาลองชิมกัน แม่เลย แบบร้อนอร่อยกว่า แบบเย็นมันจาง